องค์การอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมแห่งประเทศจีนเปิดเผยว่าสองนักบินอวกาศจีนประจำภารกิจเฉินโจว 14 ได้แก่เฉินตงและหลิวหยางทำกิจกรรมนอกอวกาศหรือ EVA ที่ใช้เวลานาน 6 ชั่วโมงเสร็จสิ้นและกลับเข้าสู่โมดูลห้องปฏิบัติการว่นเทียนแล้วทั้งนี้รายงานระบุว่านับเป็นครั้งแรกที่ทีมนักบินอวกาศจีนใช้ห้องปรับแรงดันอากาศของโมดูลห้องปฏิบัติการว่นเทียนพร้อมความช่วยเหลือจากแขนกลขนาดเล็กเพื่อทำกิจกรรมนอกยานอวกาศโดยเฉินและหลิวกลับเข้าสู่โมดูลห้องปฏิบัติการในเวลา 0:33 น.ตามเวลาท้องถิ่นของปักกิ่งเฉินตงและหลิวหยางได้ปฏิบัติพันธกิจต่างๆซึ่งรวมถึงการติดตั้งชุดปั๊มส่วนต่อขยายการยกกล้องพาโนรามาการตรวจสอบความสามารถขนย้ายอย่างอิสระและการกลับเข้ายานอวกาศหากเกิดเหตุฉุกเฉินภายใต้การประสานงานระหว่างอวกาศกับโลกและกับไช่ซุยเจ๋อนักบินอวกาศในโมดูลห้องปฏิบัติการทางองค์การยังระบุว่าการทำกิจกรรมนอกยานอวกาศจะทดสอบศักยภาพการประสานงานระหว่างนักบินอวกาศและแขนกลขนาดเล็กและทดสอบการทำงานรวมถึงประสิทธิภาพห้องปรับแรงดันอากาศและอุปกรณ์สนับสนุนการทำกิจกรรมของโมดูลห้องปฏิบัติการทั้งนี้จีนส่งยานอวกาศเซินโจว 14 พร้อมนักบินอวกาศ 3 คนเดินทางสู่สถานีอวกาศของประเทศเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนเพื่อปฏิบัติภารกิจในอวกาศระยะเวลา 6 เดือน ในเวลาต่อมาเพจสาธารณะ World Update โพสต์ข้อความระบุว่าจีนใจร้ายมากทำร้ายจิตใจสหรัฐยิงจรวดส่งดาวเทียมดวงใหม่ตัดหน้าสหรัฐอีกแล้ว ปี 1969 ถึง 1972 องค์การ NASA สหรัฐอ้างว่าเคยส่งยานอพอลโลไปเยือนดวงจันทร์พร้อมส่งนักบินอวกาศมากกว่าทีมฟุตบอลไปวิ่งเล่นและขับรถไฟฟ้าไกลกว่า 35 กิโลเมตรนาน 4 ชั่วโมง 26 นาทีแต่น่าแปลกที่ถังบรรจุออกซิเจนติดตัวนักบินอวกาศมีขนาดเล็กเท่านั้นและขากลับมาโลกสหรัฐก็ลืมทิ้งยานอีเกิลกล้องถ่ายภาพ1ตัวและรถโรเวอร์ไฟฟ้าอีก3คันไว้ที่ดวงจันทร์แต่เหลือคันเดียวไปตั้งโชว์ที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ฟลอริดาส่วนก้อนหินที่เก็บกลับมาจากดวงจันทร์และมอบให้พิพิธภัณฑ์เนเธอร์แลนด์นั้นโฆษกแถลงว่าเป็นของปลอมเป็นเพียงไม้กลายเป็นหินแถวสหรัฐเท่านั้นส่วนหินดวงจันทร์ที่เหลือส่งไปให้หลายสิบชาติทั่วโลกสูญหายและไม่มีชาติในยุโรปใดนำมาออกแสดงวันที่ 19 สิงหาคม 2022 องค์การ NASA สหรัฐทดสอบปล่อยจรวดโครงการ Artemis 1 ที่ไม่มีนักบินอวกาศจากศูนย์อวกาศเคนเนดีแหลมคานาเวรัลรัฐฟลอริดาเพื่อขับไปวนรอบดวงจันทร์เก๋ๆและบินกลับมาตกยังทะเลแปซิฟิกบนโลกแต่การทดสอบครั้งที่ 4 ต่อหน้าสายตาชาวโลกที่จับจ้องทำให้สหรัฐหน้าแตกยับเพราะเครื่องยนต์ขัดข้องแป๊กเงียบสนิทจึงจำใจต้องประกาศยกเลิกปล่อยจรวดดื้อๆท่ามกลางความขวยเขินของนางกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐที่อดประกาศชัยชนะกลับบ้านมือเปล่าและความฉงนของโปรสหรัฐทั่วโลก วันเสาร์ที่ 3 กันยายน องค์การ NASA พยายามปล่อยยานออโตมิส 1 อีกครั้ง โดยพยายามเร่งแก้ปัญหารั่วไหลของเชื้อเพลิง และเซ็นเซอร์เครื่องยนต์ที่ไม่เสถียร แต่สหรัฐคุยโวว่าเครื่องยนต์หลักผลิตโดยบริษัทโบอิงเป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดที่เคยสร้างโดย NASA ส่วนบนยอดจรวดคือแคปซูลลูกเรือออริออนที่มีหุ่นคล้ายมนุษย์ ติดเซ็นเซอร์ทดสอบ 3 ตัว ผลิตโดยบริษัทล็อกฮีดมาร์ติน เป็นความพยายามครั้งแรกของ NASA นับตั้งแต่โครงการอพอลโลเมื่อ 50 ปีที่แล้ว วิศวกรที่รับผิดชอบจรวด Space Launch System ขับดันยานออร์เทมิส 1 และจอห์นฮันนิคัตผู้จัดการโครงการจรวดยืนยันว่า เครื่องยนต์หลักทั้ง 4 ตัวของจรวดนั้นดี เราเชื่อมั่นว่าเรามีไฮโดรเจนเหลวคุณภาพดีไหลผ่านเครื่องยนต์ เช้านี้ NASA เริ่มเติมน้ำมัน แม้ว่าเซ็นเซอร์จะระบุว่าเครื่องยนต์ตัวหนึ่งร้อนเกินไป คล้ายการซ้อมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ที่พบเชื้อเพลิงรั่วไหลเพิ่มขึ้น วันจันทร์ที่ผ่านมาช่างก็ยังพบปัญหาว่าจุดเชื่อมต่อหลวมได้ขันน็อตให้แน่น และรอยแตกในฉนวนโฟมของจรวด แต่วิศวกรยอมรับความเสี่ยงเหล่านี้ได้ การส่งยานทดสอบแต่ละครั้ง NASA ใช้เงินมูลค่า 4,100 พันล้านบาท เป็นก้าวแรกในการส่งนักบินอวกาศไปลงจอดบนพื้นผิวในปี 2025 หรืออีก 3 ปีข้างหน้า ถ้าสหรัฐมีเงินทุนเพียงพอ แต่แล้วหัวใจของสหรัฐก็ชอกช้ำ เมื่อเช้าวันที่ 3 กันยายน 2022 เวลา 7:44 น.ตามเวลาปักกิ่ง องค์การอวกาศจีน หรือ CMSA โชว์เหนือตัดหน้าสหรัฐไม่กี่ชั่วโมง ด้วยการปล่อยจรวดขนส่ง Long March 4C ส่งดาวเทียมเหยาก้าน 3302 จากศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิวกวาน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ดาวเทียมดังกล่าวเข้าสู่วงโคจรที่กำหนดไว้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ใช้สำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การสำรวจทรัพยากรที่ดิน การประเมินผลผลิตพืชผล และการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ถือเป็นเที่ยวบินออกนอกโลกรอบที่ 435 สำหรับจรวดขนส่งชุดนี้ จีนไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ ส่งจรวดขนส่งเดลิเวอรี่ขึ้นไปอวกาศ 435 ครั้ง ง่ายและถี่ยิบปานเล่นยิงหนังสติ๊ก แต่จรวด Space Launch System ของสหรัฐ ปีนี้ยังไม่ได้ส่งขึ้นไปอวกาศสักรอบ แต่ออกข่าวใหญ่มาตลอด